เปิด อุ้ย แฟนคลับจะต้องปลื้มนี่ทำให้ Gun Atthaphan ไลฟ์ได้
ตึงตึงตึง เคทำอะไรอะไร
ซ้อมคอนเสิร์ตเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วเพิ่งเสร็จแล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าว
โถโถโถซ้อมหนักขนาดนี้ไม่ไปดูได้ไงเนาะ
เคอย่าลืมนะที่บอก
เนี่ย
เคต้องมา
สี่ทุ่มสิบห้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
เคเคมาป้าสรุป อืมคิด
หลังไมค์เนาะ
อืม เค
พูดต <laughs> พูดตอนนี้ไม่ได้ แหม ทำต้องทำหน้า signature เหรอ
ใช่ วันนี้จะอะไรจะ
นี่คืออะไรตัวเหนียง
เปล่าดูหน้าตัวเอง
อ่า อยู่ๆก็อยากไลฟ์แต่พอไลฟ์แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไร
แล้วเขาก็เลยบอกว่าให้นั่งนิ่งๆก็ได้
เปล่าเปล่า ครั้งที่แล้วเคยถามแฟนคลับแล้วก็เขาบอกว่า นั่งกันเงียบๆก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนเคมามันก็ดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็เลยเอ๊ะ หรือไม่ดีวะ
ไม่เคก็นั่งนิ่งๆแล้วก็เนี่ยทิ้งไว้เปิดไลฟ์ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
แบบนั่งเงียบไปเรื่อย
อืมเออลองเงี้ย
ๆคนเรามันมีเวลาว่างมาทำอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อยู่กับพี่คุยเหรอ
ไม่ใช่วันนี้อยู่กับพี่นุกพี่นุกคือพี่โคโรกราฟสอนเต้นมากินข้าวด้วยกันต่อ
อ่ะแล้วนี่อยู่รถอะไรรถตู้ไม่อุ้ย
อยู่รถ อยู่รถพี่นุก
สวัสดีครับ
สวัสดี
ดีแล้วถึงร้านอาหารเราค่อยไปแล้วกันจะได้ไปด้วย
ได้
พรุ่งนี้หนังสั้นเปิดตัวอย่าลืมดูนะ
กี่โมง แต่ดีนะกันเข้าไปดูไอ้นี่ละที่เคลงที่มันเป็นตัวอย่าง
ไม่รู้
อันนี้ที่อันนี้คือที่ถ่ายแบบถึงเช้าอันนี้เหรอ
เออเท่มากเลย เออสวยเนาะ
อืมดูดีอ่ะ
หมายถึงเนี่ยสวยเนาะ <laughs> อยาก
โอเค แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแบบมันดูแบบมาเป็นแบบมหัศจรรย์หน่อยใช่ปะ
เออมันติด มันมันติดแฟนตาซีแต่มันไม่ใช่แบบ Midnight มันจะเป็นแบบ realistic หน่อยๆ
อืม
แต่ก็กลัวเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะเฉลยไหมแต่ว่าตอน
ซึ่งมันกี่นาที
นั่นน่ะดิมันกี่นาทีอะ
อ้าว
ไม่รู้ แต่ถ่ายถึงเช้า สองสามวันเลยอะกว่าจะเสร็จ
อืม
แต่ว่าพ่วงกับคือ คือคนชื่อบุรินทร์ที่เคยบอกว่าเป็นคนไทยที่เจอที่นิวยอร์กอะ
อืมอืม แต่แบบภาพสี
เขาเด็กกว่าพวกเรานะ
จริงเหรอ
ใช่
แบบภาพสีอะไรเงี้ยแบบดูดีอ่ะ
อืม แต่เรื่องมันดีอ่ะชอบเรื่อง
อืม เกือบจะบอกว่าเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องมันเกี่ยวกับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงคู่หนึ่ง
อ้อยรู้รู้ดูตัวอย่างก็รู้
อ๋อ แล้วไม่รู้อะไรบ้าง
ตอนจบเป็นยังไงนะ
อ่า <laughs> ได้ดีแกแรงเกินนะ
<laughs> ก็ไม่รู้อะไรบ้างก็ไม่รู้ไงตอนจบอ่ะ
<laughs> ชอบชอบ ปากแกสีสวยอีกแล้วอ่ะวันเนี้ย
อ๋อ ไม่เคยเห็นเนาะ
ฮะ
ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่ เห็นนานแล้วมีเด็กหายเข้าป่า
จริง ไปวิ่งในป่า
มีไปเป็นเมาคลี
อืมลูกหมาป่า
นี่พี่ออฟกลับยังกลับไปแล้วเหรอ
กับ แล้ว
ไปกินข้าวได้ปะ
ไม่ได้กิน เขาเหนื่อยเขา กลับ
Where are you going กันมีคนถามอ่ะ
ไป กินข้าวหรือยังบอยังพี่หวังได้บอก เราเหมือนแบบว่าเป็นคนบ้า
อันนี้ spoil part คอนเสิร์ตเหรอ
ไม่ไม่มี
อ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วนี่ดูขำใหญ่เลยอ่ะ ไม่มีแกเราเออไม่มีนะ
ทำไมอ่ะแก ตัด part นั้นออกเหรอ
ไม่มีนะ ไม่มีนะ
อืมจดไม่ค่อยมิดเลยเนาะ
ไม่มี ไม่มี
หน้าแกมันออกมาก
จริงเหรอเวลา
เออเวลา spoil เวลาโกหกหน้าออกสุด
อ่าเห็นไหมล่ะ เนี่ย เคร้านที่กันจะไปกิน อร่อยเหมือนกันนะเป็นแบบว่า อาหารอีสาน
พูดชื่อร้านเลยเดี๋ยวมีคนตามไป หยอก
ไม่งอ
พี่นุกนี่รุ่นเดียวกับพวกเราไหม
พี่นุก เท่ากับปี
เท่าใครนะ
เท่าปี
พี่ออฟอะนะ
อืม
อ่า
โอเค
นี่คือแบบอยากกินอะไรแซ่บๆยามดึกเหรอ
ใช่ อยากกินแบบว่าเผ็ดเผ็ด
ทำไมทำไมถึงอยากกินอะไรเผ็ดกันไม่ค่อยกินเผ็ดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
การกินเผ็ดอ่อน
กา
เจอไหม
ไม่เจอ แต่ว่ากันก็กินเผ็ดถือว่ากันกินเผ็ดแต่เคก็กินเผ็ดไงแต่ว่ากันก็กินเผ็ด
<laughs> อ่า เมื่อไรถ่ายซีรีส์เสร็จนะ
เออใกล้ละอีกถ้า homeschool เหลืออยู่ประมาณสองคิว
นี่หลังคมสกูต้องไปถ่ายอะไรต่ออีกปะ
ก็มี cooking class แต่ cooking class น่าจะแบบ อีกสักแป๊บหนึ่งอะ แล้วก็อีกสักแป๊บหนึ่ง เทถึงแล้วนะ
จริงเหรอ
อืม
โอเค
บายบุย
กินข้าวให้อร่อย
ได้ว้าวว้าว
ขอบใจ นะที่มาเป็นเพื่อน
บายบายครับ
บายบาย